ขายรถทำกินครับ รถใช้งานทำมาค้าขายเข้าไร่เข้าสวนรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดง จอมอึดจอมพลังปี 41 จอโค้ง เครื่องTD 27 เดิมเดิมโรงงานของหายากรุ่นนี้ สาวกนิสสันรู้ดี รถเครื่องดีคัสซีสวย ช่วงล่างดีสีสวยๆ ตามสภาพอายุการใช้งาน รถได้เดิม หน้าเดิมหลังเดิม แผ่นป้ายสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ภายในห้องโดยสารเบาะหนังสวยสะอาด แผงคอนโซลช่องแอร์อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีแตกหัก พวงมาลัยธรรมดา แต่โคตรเบาสบายเหมือน power แอร์เย็นเพลงมีฟังครับ ช่วงล่างเปลี่ยนโช้คเสริมแหนบมาแล้ว ซื้อไปพร้อมบรรทุกลอนกระบะสวยๆ รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ รถขับดีมาก ทางไกล 100 บวกสบายๆ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไม่ไอไม่พ่น ศูนย์ดียางดีทั้ง 4 เส้น ระบบไฟติดครบทุกจุด หาใช้งานอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ เอกสารครบ พร้อมจบทุกขนส่ง ขาย 55,000 บาทครับ สนใจติดต่อดูรถได้ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โทร 082-205-6389 ต่อรองได้คนขายใจดีครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถทดลองขับดูก่อนนะครับ พูดคุยต่อรองราคาหน้างานปลอดภัยที่สุดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใคร คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ